หวานหยดณเดชน์หอบดอกไม้ร่วมยินดีญาญ่าเปิดตัวภาพยนตร์ เธอฟอร์แคส สินเชื่อรักแลกเงินเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่หลายคนรอคอยสำหรับโมเมนต์หวานๆของคู่รัก NY ที่ล่าสุดในงานเปิดตัวภาพยนตร์เธอฟอร์แคส สินเชื่อรักแลกเงินที่ญาญ่า urassayas เล่นเป็นนางเอกประกบคู่กับไบร์ทวชิรวิทย์และที่สำคัญงานนี้ณเดชน์ kugimiyas ก็เดินทางไปให้กำลังใจหวานใจถึงหน้างานอีกด้วย โดยณเดชน์ได้ทำเซอร์ไพรส์หอบดอกไม้ช่อใหญ่มากไปให้ญาญ่า ญาญ่าก็ได้อัปเดตว่าทั้งคู่ได้ซื้อที่ดินกลางใจเมืองเอาไว้สร้างเรือนหอเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย แถมหลังจบงานณเดชน์ยังโพสต์โมเมนต์หวานๆสยบข่าวลือรักร้าวลงโซเชียลให้เห็นกันไปแบบเต็มๆ งานนี้บอกได้เลยว่าเลิกลือกันสักทีกับคลิปช็อตที่ณเดชน์และญาญ่าพากันสวมกอดญาญ่าลูบหลังและหลับตาพริ้มเรียกได้ว่าช็อตนี้หวานละมุนใจสาวก NY กันสุดๆบอกได้เลยว่าคู่นี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะยังหวานกันเหมือนเดิมจ้าฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ